สาระดี มีมาโชว์
ครับกลับมาในช่วงสาระดีมีมาโชว์ในวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันถึงเรื่องสภาวะปัจจุบันกันก่อนครับว่ามีการเลี้ยงบุตรหลานกันอย่างไรในสังคมที่จะเดินหน้าต่อไปในอนาคตนะครับซึ่งในวันนี้ครับเราได้รับเกียรติจากคุณปิยพันธ์ตระกูลทิพย์และคุณนิสราพงษ์พาณิชย์ครับพยาบาลวิชาชีพชำนาญการกลุ่มพัฒนาอนามัยแม่และเด็กศูนย์อนามัยที่2จังหวัดพิษณุโลกเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันครับในวันนี้สวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต้องพูดถึงในเรื่องราวของการเลี้ยงลูกในปัจจุบันค่ะ
อืม ครับ
มีความแตกต่างทางด้านสภาวะสังคมด้วยเนาะ ในปัจจุบันเขามีการเลี้ยงลูกกันในรูปแบบไหนคะ
คือจะเห็นได้ว่าตอนนี้นะคะเขาเลี้ยงลูกด้วยใช้มือถือเนาะ
ฮะ
แล้วก็ใช้โทรศัพท์มือถือเด็กสมัยเนี้ยทัชได้เร็วมากเลย
โทรศัพท์ iPad
iPad iPhone นะคะแล้วประกอบกับว่าตอนเนี้ยคือเลี้ยงด้วยทีวี
<laughs> ค่ะ
เมื่อ
อืม
อืม
ก่อนเนี้ยคุณพ่อคุณแม่จะแบบร้องเพลงกล่อมลูกเนาะ
ฮะ
สมัยพี่ก็ยังไม่ค่อยเห็นเลย
ค่ะ
<laughs> นะคะก็มีเมื่อก่อนเนี้ยแต่ข้อแตกต่างก็คือว่าเขาจะเลี้ยงลูกด้วยกล่อมลูกเดี๋ยวนี้เปิดวิทยุเปิดทีวีให้เด็กดู
อืม ครับ
นะคะวันวันหนึ่งก็จะอยู่กับเด็กทีวีอยู่กับเด็กเกิน5ชั่วโมง
อันนี้ต้องถามเหตุผลแล้วที่มันเกิดขึ้นอย่างนี้เพราะ
ค่ะ เพราะว่าหนึ่งนะคะพ่อแม่ต้องทำงานทั้งคู่เลย
ค่ะ
แล้วก็อยู่กับตายายสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้เด็กนิ่งนะคะ
อืมอืมอืม
เด็กจะไม่ร้องไห้งอแงเขาจะใจจดใจจ่ออยู่กับ
อืม
สื่อที่เขาเห็นอยู่ตรงนั้นนะคะค่ะ
ครับ
แล้วมัน
อืมอืม
ต้องถามถึงผลดีก่อน ผลดีก็คือเขาจะเลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่าย
แล้วถ้าผลเสียล่ะคะ
ใช่ค่ะ
มีผลต่อระดับพัฒนาการด้วยไหม
ถ้าผลเสียเนี่ยพัฒนาการคืออันแรกเลยเด็กจะขาดความสนใจแบบหยุดนิ่ง คือในการที่การเลี้ยงดูเนี่ยถ้าโดยตามหลักเนี่ยถ้าเราคุยกับเด็กแล้วเราจ้องหน้าเด็กเด็กเขาจะจ้องเราตอบ
อ๋อครับ
นะคะเขาจะอยู่นิ่งๆแบบนั้นแต่ว่าถ้าเกิดเขาดูสื่อโทรทัศน์ปุ๊บเนี่ยโทรทัศน์จะแวบไปแวบมาอย่างเงี้ยค่ะความสนใจเขาจะสนใจนิดเดียวและจะสังเกตไหมคะว่าเด็กปัจจุบันเนี่ยสมาธิสั้นเยอะ
อืม นี่แหละผมกำลังจะถามต่อว่าหลังจากที่เราไล่เรียงเรื่องของเขาเรียกว่าพฤตินิสัยของเด็กนะ ความหมายสั้นๆง่ายๆก็คือว่าเด็กสมาธิจะสั้น
ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากนี้จะแก้ไขกันยังไงฮะ
แก้ไขก็โดยต้องพึ่งพาคุณครูพ่อแม่ผู้ปกครองเยอะๆเลยอะ
อืม
ฮะ
ค่ะ
ค่ะ
คือต้องให้เด็กอยู่กับสื่อได้เนี่ยตามข้อแนะนำก็คือไม่เกินวันละ2ชั่วโมง
หมายความว่าจะต้องมีเวลาให้เขาเพิ่มขึ้นถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะจากที่เป็นปัญหาตอนนี้ก็คือพ่อแม่ผู้ดูแลหรือว่าตายายอะค่ะอาจจะ
ใช่ค่ะ
ส่ง ช่องทางการสื่อสารโดยการ ดูทีวีหรือว่าแท็บเล็ตหรือว่ามือถือนะคะอยากจะเพิ่มกิจกรรมการเล่นให้กับเขามากกว่าค่ะในปัจจุบันอย่างน้อยเนี่ยค่ะควรจะมีกิจกรรมการเล่นให้เขาสักประมาณวันละ2ชั่วโมงช่วงเย็น
ครับ อืม
ค่ะ
เช้า อาจจะเป็นเช้า1ชั่วโมงแล้วก็เย็นอีก1ชั่วโมงอะค่ะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ย พ่อแม่ผู้ปกครองอาจจะติดภารกิจด้วยหน้าที่การงานนะคะอาจจะต้อง
ครับ
มีเวลาให้กับลูกๆสักนิดหนึ่งอะค่ะอันนี้ก็จะแก้ปัญหาในการติดรายการทีวีหรือว่าติดโทรศัพท์มือถือได้
อันนี้เป็นแนวทางการปรับเปลี่ยนแต่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
วิธีการปรับเปลี่ยนล่ะครับเราควรจะทำอย่างไรในเมื่อบางทีแต่ละครอบครัวอย่างที่หมอเลี้ยงให้ทราบนะครับว่าคือบางทีเนี่ยไม่มีเวลาเลี้ยงให้ปู่ย่าตายายเขาก็ต้องเอาพาสิ่งเทคโนโลยีไปหลอกล่อให้เด็กนั้นมีสมาธิมากขึ้นแต่สมาธิจดจ่อกับของพวกนี้ทำให้สมาธิสั้นเข้าไปอีกอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นี้วิธีการพอจะมีปรับเปลี่ยนยังไงบ้างฮะ
ค่ะ
มีวิธีการแนะนำก็คืออันแรกเลยนะคะต้องหาของเล่นให้เด็ก
ครับ
นะคะของเล่นที่ขายทั่วไปนั่นแหละค่ะหรือไม่ก็เป็นช่วยกันผลิตขึ้นมาให้เด็กเล่นแล้วก็ให้เขาเล่นกับเด็กอยู่ในให้เด็กเล่นของเล่นอยู่ในวงที่เขาอยู่
อืม
นะคะแล้วก็เปิดเสียงเพลงคลอคลอให้เขาได้อยู่กับเสียงเพลงฟังเพลงไปด้วยเล่นไปด้วยแต่สื่อวิทยุทีวีอะไรต่างๆเนี่ยคือสื่อทีวีเนี่ยค่ะก็คือให้น้อยที่สุด
ของเล่นพูดถึงของเล่นมี
อืม
ของเล่น
แนะนำไหมคะว่าจะต้องเป็นของเล่นชนิดไหนประมาณไหน
ตามวัย ถ้าตามวัยเด็กอะนะคะอย่างเช่นถ้าเกิด4เดือนก็กุ้งกิ้งอย่างเงี้ยค่ะ
อื
อืม
มกุ้งกิ้ง
เหมาะกับวัยคุณ
เหมาะกับ <laughs> กุ้งกิ้งนี่แล้วถ้าโตขึ้นมาล่ะคะขวบหนึ่งขึ้นไป
<laughs> ถ้าโตขึ้นมาก็จะเป็นตุ๊กตาก็ได้ค่ะถ้าเป็นเด็กผู้ชายก็จะเป็นพวกรถก็ได้ค่ะแล้วแต่ความชอบแต่ว่าต้องดูเรื่องอันตรายด้วยสีของของเล่นนะคะแล้วก็แหลมคมของเด็กของของเล่นอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องดูด้วยว่าอันไหนมันเป็นอันตรายกับเด็กหรือเปล่า
อืม
อืม
ย้อนกลับไปในยุคของเราคุณไม่ใช่
ค่ะ ยุคของเรา
คือประมาณนั้นคือสมัยก่อนเด็กเราจะมีกิจกรรมตามธรรมชาติเรียกง่ายๆว่าคือกิจกรรมหมู่อย่างเช่นดีดลูกแก้วเป่า
ใช่
ใช่
ยางเป่ากบ
ใช่
โดดห่วงอะไรก็ตามแต่
ขนมครกดิฉันทันค่ะ
พวกนี้มันเป็นการฝึกสมาธิไหมฮะพวกนี้
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นการ เพิ่มในเรื่องของการเรียนรู้การเข้าสังคมกับเด็กด้วยค่ะถ้าเกิดว่าเด็กเล่นด้วยกันมากกว่า2คนขึ้นไปอะค่ะก็จะทำให้เขา รู้จัก การรอคอยรู้จักการแบ่ง
ครับ อืม
ปันค่ะ
ฝึกให้อภัยด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่
อีกส่วนหนึ่งคราวนี้แหละต้องมาพูดคุยและคุณธิติพรคุณหมอครับเรื่องของแอปพลิเคชัน
อาอยู่กับเพื่อน ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีเทคโนโลยีใหม่มาผมอยากรู้เหลือเกินว่าในเมื่อเราจะเอาออกจากเทคโนโลยีแต่เทคโนโลยีตัวนี้จะช่วยเหลือพ่อแม่หรือว่าเด็กได้อย่างไรบ้างครับ
ค่ะมันก็มีแอปพลิเคชันขึ้นมาใหม่นะคะที่กรมอนามัยเนี่ยผลิตร่วมกับองค์การยูนิเซฟ
ครับ
นะคะที่ใช้ชื่อว่าก้าวย่างเพื่อสร้างลูก
อื
อืม
นะคะซึ่งแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยจะเป็นการสื่อสารระหว่าง
ม
ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพกับผู้ปกครองให้มีความรู้ของการดูแลเด็กหรือแม้กระทั่งตั้งครรภ์นะคะช่วงอายุตั้งครรภ์จะไปจนถึงการดูแลเด็กจนถึง5ขวบ
ครับ อ๋อ
นะคะจะมีการสื่อสารระหว่าง AI
ครับ
กับผู้ปกครองอะค่ะตลอดทุกสัปดาห์ว่าตอนนี้คุณอายุครรภ์33สัปดาห์แล้วเนี่ยต้องกินอะไรเด็กถึงน้ำหนักจะดีตอนนี้ลูกคุณ3ขวบแล้วต้องให้ลูกเล่นอะไรระวังอะไร
อืม ครับ ครับ
ถึงจะเสริมพัฒนาการเสริมการเจริญเติบโต ค่ะ
อ๋ออย่าง
เริ่มต้นตั้งแต่ตั้งครรภ์เลย
ใช่ค่ะ
นึกว่าเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้เลี้ยงลูกอย่างเดียวก็ตั้งแต่ที่คุณแม่ตั้งครรภ์เลยอา
ใช่ผมเข้าใจอย่างนั้นนะ
ค่ะ
ใช่ค่ะตั้งแต่ตั้งครรภ์
ค่ะ
อย่างนี้เรียกง่ายๆว่าถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่นะมันอาจจะนึกออกนะฮะถ้าเกิดมีเป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วเขาจะมีสมุดเล่มหนึ่ง
สมุด
ใช่
ไอ้นี่จะเป็นระเบียน
สีชมพู
สีชมพู
ค่ะ
ตั้งแต่ตั้งครรภ์เลยฝากท้องคุณแม่แพ้อะไรลูกแพ้อะไรแม่กินอะไรยันจนไปถึงนู่นเลยนะเข้า
อืม
รับวัคซีน
โรงเรียน ตัวเนี้ยไปทดแทนได้ดีมากน้อยแค่ไหนครับ
เสริมกันค่ะไม่ได้ทดแทนเลยเพียงแต่ว่ามีการเข้าถึงได้ง่ายขึ้น
อืม
ถ้าสมุดสีชมพูเป็นไปไม่ได้ที่คุณแม่จะไปไหนแล้วติดตัวตลอดเท่ากับโทรศัพท์มือถือ
อ๋อจริงจริง
ค่ะถูกต้อง
ใช่ไหมคะ
จริงจริง
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่โทรศัพท์มือถือปุ๊บเนี่ยมีการแจ้งเตือนตลอดเวลาอย่างเราก็จะอดไม่ได้ที่จะเอามาดู
จริงฮะ
แล้วเอามาอ่านก็เป็นข้อความสั้นๆค่ะทำให้เราจำได้อ๋อตอนนี้เราท้องเท่านี้ละอายุครรภ์เท่านี้ละเราก็ต้องดูแลตัวเองข้อพึงระวังของเรามีอะไรบ้าง
อื้อฮือดี
นะคะ
อืม
มากๆวิธีการดาวน์โหลดล่ะคะจะต้องดาวน์โหลดยังไงคะ
ค่ะแอปพลิเคชันนี้นะคะเป็นการใช้แอปพลิเคชันผ่าน LINE นะคะก็คือ เพิ่มเพื่อนนะคะเหมือนเราเพิ่มเพื่อนID
อืม
LINE อะค่ะก็คือ
ครับ
ค่ะ
เป็นเพิ่มเพื่อนโดยการพิมพ์แอดก้าวย่างเข้าไปอะค่ะแล้วก็ทำการ
อ๋อ
ภาษา
สมัคร
ภาษาฮะ
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษค่ะ
9แล้วก็ Y
ค่ะใช่
A N G ถูกต้องไหมคะแค่นี้เอง
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่
ง่ายจัง
@ก้าวย่าง
ค่ะ
ผมนึกว่าต้องเข้า App Store
อาแล้วก็โหลดออกมา
อ่ะก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน
เพิ่มเพื่อน
แค่เพิ่มเพื่อนเท่านั้นเองแล้วหลังจากนั้นพอเพิ่มเพื่อนไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
ทางการให้บริการเนี่ยจะมีตอบสนองมาให้กับผู้ใช้บริการยังไงฮะ
ก็พอแอดก้าวย่างเป็นเพื่อนกันแล้วนะคะเขาก็จะ บอกให้เราพิมพ์คำว่าสมัครนะคะแล้วก็ AI ก็จะ
อืม
แจ้ง ให้เราพิมพ์ว่าเราชื่ออะไรพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะว่าชื่ออะไรแล้วก็อยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรนะคะแล้วก็สอบถามว่าเด็กที่อยู่ในความดูแลของเราเนี่ย อายุเท่าไหร่นะคะเขาก็จะ ให้ความรู้ของเรามา เท่ากับช่วงเด็กที่เราพิมพ์เข้าไปนะคะแต่ว่าข้อจำกัดนะคะถ้าเกิดว่าบ้านไหนมีเด็ก
อื ม
2-3 คนนะคะอาจจะต้องใช้ผู้สมัคร3คนเท่ากับจำนวนเด็ก
อืม
อ๋ออันนี้ก็
นะคะ
เพราะว่าต่อ 1 account
ไม่ยาก
อืม
อันนี้
ใช่ค่ะ
ก็จะดูแลเด็กได้1คน
ก็ไม่ยาก
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าคุณแม่กำลังตั้งครรภ์อยู่ตอนนี้ก็สามารถสมัครได้เลย
ใช่
คือถ้าแฝดนี่ก็สมัคร ID เดียวนะ
สมัครทีเดียวก็ได้
ดูแลทีเดียว
ดูแลทีเดียว
นะฮะแล้วอย่างนี้ตัวของ ID หรือว่า AI ตัวนี้ที่จะเข้ามาดูแลกิจวัตรประจำวันเนี่ยข้อดีหลักๆเลยที่จะสามารถช่วยคุณแม่มือใหม่หรือคุณแม่ที่ลูก2ลูก3ก็ตามแต่ที่เห็นชัดๆนี่คืออะไรบ้างครับ
ก็คือเขาก็จะรู้ว่า ควรจะดูแลเด็ก อายุครรภ์ดูคุณแม่อายุครรภ์เท่าไหร่หรือว่าเด็กช่วงอายุเท่าไหร่นะคะก็จะเป็นการเตือนเราทุก1อาทิตย์ว่า
อืม
เราควรจะต้องดูแลเด็กคนนี้ทำอะไรบ้างช่วงนี้เด็กมีพัฒนาการอย่างไรบ้างในช่วงนี้ค่ะก็จะให้เป็นการเตือนคุณแม่ว่าควรจะดูลูก อย่างไรบ้าง อย่างเช่นการส่งเสริมพัฒนาการหรือการเล่นการรับประทานอาหารของเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าการดูแลเด็กช่วงนี้ เขาจะเกิดโรคหรือว่ามีอันตรายอย่างไรบ้างเนี่ยค่ะ ก็จะแจ้งผู้ปกครองได้เลยค่ะ
อืม
ถ้าดูแลตั้งแต่คุณแม่เริ่มตั้งครรภ์ถือว่าโชคดีนะดูแลตั้งแต่แรกแต่ถ้าสมมุติว่ามีลูกลูกโตแล้ว5ขวบ6ขวบไปแล้วเข้าในแอปพลิเคชันนี้แล้วทันไหมคะในการดูแล
ได้ค่ะ ก็คือแอปพลิเคชันนี้จะเริ่มตั้งแต่คุณแม่ตั้งครรภ์จนถึง
อืม
ค่ะ
เด็กอายุ 5 ขวบ 12 เดือนค่ะ
สมมุติว่าลูกชายนะสมมุติว่า5ขวบแล้วมีพฤติกรรมที่แปลกๆหรือมีการทานอาหารที่แปลกๆแล้วเข้าไปปรึกษาอย่างเงี้ย
6 ขวบ ได้ค่ะ
ก็จะมีการตอบกลับเข้ามาเลยใช่ไหมคะอ๋อเป็นข้อความอัตโนมัติ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้า ใน LINE ยังมีอีกช่องทางหนึ่งก็คือใน Facebook
ค่ะ
นะคะ อันนี้ก็สามารถ เข้าไป กดไลค์เพจก้าวย่างได้ค่ะ อันนี้ก็จะมี ผู้เชี่ยวชาญคอยให้ความรู้ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่า ต้องการข้อมูลเนี่ยเราก็สามารถ inbox เข้าไปถามได้ค่ะ
เป็นแอดมินที่ไม่ใช่ AI เป็นแอดมินที่เป็นคนที่คอยถามตอบกับเราแบบนี้ก็สะดวกนะคุณ
ใช่ค่ะ ใช่
ผมว่าสะดวกทั้งคู่เลยนะคือสามารถอ้างอิงได้ตัวบุคคลและ AI ตอบแบบอัตโนมัติคือเรียกง่ายๆว่ากระตุ้นเตือนว่าคุณควรจะทำอะไรมองอย่างไรในอนาคตครับสำหรับการพัฒนาของเด็กในปัจจุบัน
ค่ะ
มองว่าถ้าเกิดว่าพ่อแม่มีความรู้เนี่ยลูกเราก็จะมีคุณภาพ
อืม
อืม
คือปัจจุบันเนี้ยเด็กที่โตขึ้นมาค่ะจะเห็นได้ว่าอย่างที่พูดตั้งแต่ต้นว่าเด็กมีปัญหาเรื่องสมาธิสั้น
ครับ
การเรียนไม่ค่อยดี อย่างเงี้ยค่ะถ้าสมมุติว่าพ่อแม่มีความตระหนักตั้งแต่อยากจะท้องเลยนะคะคือหันมาดูแลตัวเองตั้งแต่อยากจะท้องเลยแล้วก็จนท้องจนเลี้ยงลูกในช่วงขวบปีแรกจนถึง5ขวบปีแรกเนี่ยต่อไปเขาก็จะเป็นคนที่มีคุณภาพเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ
เนี่ยชอบคำว่าคุณภาพ การที่เราจะมีลูกสักหนึ่งคนมันต้องมีการเตรียมตัวนะ
ใช่ค่ะ
หลายๆบ้านต้องเตรียมตัวก่อนกำลังทรัพย์ด้วยความรู้ของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ทำให้ลูกออกมาเนี่ยมีคุณภาพ
ค่ะ
ต้องฝากถึงพ่อแม่ผู้ปกครองค่ะให้ตระหนักถึงความสำคัญของแอปพลิเคชันนี้เลยแล้วกัน
อืม
ค่ะ ก็อยากจะฝากถึงพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ ในการเข้าถึงความรู้ที่ กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขอยากจะให้ความรู้แก่พ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ ก็คือ ฝากในเรื่องของแอปพลิเคชันก้าวย่างนะคะ แล้วก็เพจ Facebook ก้าวย่างนะคะ เพราะว่าจะได้ รับความรู้ จากกรมอนามัยนะคะ ที่จะสื่อสารกับพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ เพื่อเด็กในอนาคต ที่จะมีคุณภาพต่อไป เพราะว่าตอนนี้เรายังมีปัญหาในเรื่องของเด็กพัฒนาการล่าช้า แล้วก็ IQ ยังไม่ถึง100นะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนสูงยังไม่ถึงเกณฑ์ที่ควรจะเป็นนะคะ ก็เพื่ออนาคตของเด็กไทยค่ะ ก็อยากจะให้ พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยค่ะ ใช้แอปพลิเคชันอันนี้นะคะ
ครับคุณหมอปิยพันธ์ครับฝากหน่อยครับอันนี้ฝากเรื่องแอปพลิเคชันแล้วฝากถึงเรื่องของบุคคลที่เลี้ยงลูกอยู่ในปัจจุบันนี้ในสังคมปัจจุบันที่มีความเร่งรีบไม่ว่าจะเป็นอาชีพเรื่องของวัฒนธรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในปัจจุบันครับฝากหน่อยครับ
ค่ะก็อยากจะฝากนะคะให้ คนที่กำลังดูแลเด็กในช่วงวัยเขาเรียกว่าช่วงวัยทองเนาะของชีวิตเนี่ยช่วง5ขวบปีแรกเนี่ย ให้ความสำคัญค่ะกับการดูแลเด็กให้เวลาเขาสักนิดค่ะให้เขาอยู่กับเราเยอะๆนะคะถึงแม้พ่อแม่ผู้ปกครองจะต้องไปทำงานที่8ชั่วโมงแต่กลับมาบ้านเนี่ยรบกวนก่อนนอนเนี่ยค่ะสัก2ชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งเนี่ยอยู่กับลูกเราเยอะๆฟังเขาเยอะๆ
ครับ
ไม่ใช่มาถึงก็สอนเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเขาอาจจะไม่อยากฟังก็ได้เขาอยากจะสื่อสารกับเรามากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการฟังค่ะการฟังเป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะนั้นก็อยากจะให้พ่อแม่ผู้ปกครองฟังลูกเยอะๆ
ครับ
นะเขาพูดอะไรอย่าไปบอกเขาว่าอย่ามาพูดเลยรำคาญวันนี้เหนื่อยแล้วคือ
อืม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 
อย่างนี้ไม่อยากให้พูดนะคะฟังไปเหอะบางที
ค่ะ
เราไม่ได้ตั้งใจฟังหรอกว่าเขาพูดอะไรแต่ว่าเราไม่เบรกเขาอะเราไม่หยุดเขาเนี่ยเขาก็จะเล่าให้เราฟังเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะก็ฝากนิดนึง
เป็นการไม่ขัดพัฒนาการนะ
ใช่ค่ะ
หลายๆบ้านบอกว่ามีคุณตาคุณยายอยู่ที่บ้านอยากใช้แอปพลิเคชันนี้ถามว่ายากไหมเดี๋ยวทำให้คุณผู้ชมดูเลย
อืม อ่ะครับ
กับการเข้าไปใน LINE นะคะคุณผู้ชมง่ายๆเข้าไปที่ LINE เผื่อคุณตาคุณยายที่บ้านดูอยู่เราจะต้องเลี้ยงหลานพ่อแม่ไปทำงานนะ
เดี๋ยวลอง กล้องจับดูสักนิดนึงนะครับสำหรับแอปพลิเคชัน
เดี๋ยวให้กล้องเราจับสักนิดนึง แอปพลิเคชันนี้ค่ะเดี๋ยวให้กล้องของเราจับ
ครับ
ว่า add ง่ายมากๆนะคุณตาคุณยายที่บ้านคะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วทำตามเราไปเลยก็ได้
อ่ะช้าๆคุณทิติพร
แล้วก็กรอกข้อมูลนะคะที่ไลน์ของเราแล้วก็เข้าไปที่ตรงนี้ค่ะเพิ่มเพื่อนเพิ่มเพื่อนเสร็จเรียบร้อยเอาที่คำว่าค้นหาค่ะ แล้วก็กดตัว at ตัว at ก็คือตัว A แบบมีหางแบบนี้นะคะแล้วก็เลข9ถูกต้องไหมคะแล้วก็ YANG ใช่ไหมคะ A N แล้วก็ G แล้วก็กดนี่ค่ะ
search
search นี่เลย อ๋อพิมพ์ผิดแป๊บนึงนะคุณผู้ชม
โถคุณใส่แว่นก่อนไหม
YANG มองไม่เห็นอ่ะกด search เอ๊ถูกต้องไหมคะ9ย่าง
YANG
ถูกต้องใช่ไหมคะ
เดี๋ยวสักครู่นะคะ
เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง
เดี๋ยวให้คุณหมอให้ดูเลยเป็น LINE แอปพลิเคชันขึ้นมาแบบนี้
เขาพูดเป็นภาษานี้เลย
เดี๋ยวขอดูหน่อยนะคะ
เดี๋ยวนะคะ
9ย่าง เผื่อคุณผู้ชมจะได้ add ได้หรือเข้าไปที่ Facebook ก็ได้
ครับ
เป็น Facebook
งั้นอย่างแรกครับไม่เป็นไรครับคุณหมอครับเข้าไปที่
ค่ะ
Facebook ก่อนเลยครับในส่วนของแอดเช่นเดียวกันนะครับชื่อเพจคือ
ค่ะ
ก้าวย่างเหมือนกันใช่ไหม
9
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะก้าวย่าง
ย่าง
เดี๋ยวลองเข้าไปดูนะครับและอย่างไรเนี่ยฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับแอปพลิเคชันตัวใหม่ที่ทางด้านของการสมัครเลี้ยงลูกและดูแลด้านสุขภาพให้แก่พี่น้องประชาชนในการดูแลบุตรหลานในปัจจุบันนี้นะครับ
YANGTH.
เรียบร้อยอ่ะ
นี่แหละครับ
YANG และ TH ค่ะ
ให้ดูหน้าตาครับให้ดูหน้าตากันสักนิดนึงคุณทิติพรครับให้ดูหน้าตาสักนิดนึงครับกล้องจับดูนะครับหลังจากที่ทำการสมัครแล้วหน้าตาจะเป็นเช่นนี้นะครับ
กล้องจับดู @yangth ค่ะแล้วก็กดแชทเข้าไปหาเลยนี่
กดเข้าไปเลยครับ ก็สามารถกรอกข้อมูลทุกอย่างเข้าไปในนี้นะครับเพื่อที่จะรับฟังข้อมูลข่าวสารและการกระตุ้นเตือนสำหรับคนที่เรียกว่าเป็นแม่มือใหม่หรือว่าที่แม่กำลังเรียกว่าดูแลลูกในสังคมปัจจุบันนี้นะครับท้ายที่สุดนี้ขอบคุณคุณหมอทั้งสองท่านมากครับที่มาให้ข้อมูลในวันนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นแอปพลิเคชันดีๆนะคะสำหรับใครที่วางแผนครอบครัวอยากจะมีลูก
ครับ
แล้วผลิตลูกที่เป็นสังคมคุณภาพด้วยอยู่ในสังคมคุณภาพรวมถึงท่านที่มีลูกแล้วอยากจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของท่านค่ะก้าวย่างเพื่อสร้างลูกค่ะเป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันดีๆให้ท่านได้ทดลองใช้กันค่ะสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนรวมถึงคุณหมอทั้งสองท่านทีมงาน
ใช่ครับ ครับ
NBT North และ NBT พิษณุโลกลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ